สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Phenomenal ครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กับรายการ Yu Gi World นะครับ มาแล้วครับสำหรับบล็อกพิเศษเดือน สิบสอง ครับ มาติดๆกันเลยครับ ช่วงอาทิตย์นี้ สอง อาทิตย์ที่ผ่านมาสิ ไม่ใช่อาทิตย์นี้ ต้องบอกว่าเป็นบล็อกพิเศษนะ เออเพราะว่าทุกๆ ปีเนี่ยบล็อกเดือน สิบสอง กับบล็อกเดือน สองเนี่ยเขาจะมีบล็อกพิเศษมาให้เราเนี่ยอุดหนุนกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งบล็อกนี้ครับมีชื่อว่า duelist box prismatic summon นะครับผม ซึ่งภายในบล็อกนี้เนี่ยมันก็จะมีการ์ด reprint ต่างๆ มากมายครับ รวมถึงการ์ดที่ทำออกมาใหม่นะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดพิธีกรรม ฟิวชั่น Synchro Xyz Pendulum รวมถึงลิงก์ด้วยนะครับ ก็จะทำออกมาใน box นี้เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ครับใน box นี้ก็ยังจะมี sleeve สวยมากๆแต่ละลายไม่เหมือนกันนะ มันก็จะมีลายแบบลายพิธีกรรม ลายลิงก์ลาย Pendulum อะไรอย่างเงี้ยลาย Synchro อะไรประมาณนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราสุ่มได้ box แบบไหนมันสุ่มนะ มันไม่การันตีนะครับ ไม่อยากอธิบายเยอะครับนะฮะให้ไปรอดูดีกว่านะฮะแต่ที่แน่ๆ ผมจะเปิด box นี้ไม่ได้ครับ ถ้าเราไม่มีสปอนเซอร์อย่างร้าน Modern Card ครับ ใครที่สนใจอยากสั่งซื้อ Duelist Box Prismatic Summon นะ ดูคลิปนี้จบแล้วรู้สึกว่าอยากเปิดมากๆ ไปได้เลยครับที่ร้าน Modern Card ครับ ลิงก์อยู่ใน description หรือสามารถติดต่อไปได้ที่ Line at at Modern Card ครับ หรือใครสะดวกไปหน้าร้านสามารถไปได้ครับที่ตึก Always One Plaza ชั้น สี่ นะครับ เราไปเปิด Duelist Box Prismatic Summon กันดีกว่านะ box ใหญ่มากทุกคน แล้วก็มันมีกล่องใส่การ์ดที่น่าสนใจด้วย อ่ะ ไป เราไปดูกัน โอเค ได้ละ นี่เปิดจากด้านข้างนะครับ นี่โอ้ยได้กล่องฟิวชั่นครับทุกคน ได้กล่องฟิวชั่นฮะ นี่ก็จะเป็นสีม่วงอย่างนี้นะครับ ถามว่าผมชอบลายไหนจริงๆฟิวชั่นก็เป็นลายที่ผมชื่นชอบอีกหนึ่งลายนะ แล้วก็จะมี Exceed ครับ แล้วก็มีลิงก์ที่ผมรู้สึกว่าผมชอบนะ เออ นี่ฟิวชั่นก็จะมาประมาณนี้นะครับ โอเค วิธีการเปิดนะครับ ก็เหมือนเปิดกล่องปกติทั่วไปเลยที่เราเคยได้รับมานั่นแหละครับ นี่เปิดตรงนี้นะครับป้าบเขาให้ นี่เขาจะมีที่กั้นแบบนี้ปึ๊บนี่เป็นซองนะครับเขาให้มาทั้งหมดหกซอง เอ้ยไม่ใช่สี่ซองครับโทษที แล้วก็ซองละสิบใบนะ หรือมากกว่านั้นวะ เดี๋ยวเราค่อยมานับนะ ผมจำไม่ได้ละอ่า แล้วก็จะมีที่วางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเต๋านู่นนั่นนี่ คือสามารถเป็นกล่องใส่การ์ดได้เลยกล่องหนึ่งนะทุกคน นี่ แล้วเขาก็จะมีแบบเอียงมาอย่างนี้ คือคุณไม่ต้องควักแบบว่าอย่างนี้นะ คือคุณเอียงมาอย่างนี้อ่ามีกล่องใส่การ์ดให้ด้วยครับ นี่กล่องฟิวชั่นนะครับ แล้วก็จะมีนี่เป็นเหรียญ เหรียญอันนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นตัวแบบรอง deck นะ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยรอง deck นะครับ แบบว่าคือไม่รู้อ่ะ <laughs> ผมไม่รู้วิธีใช้ว่ะ น่าจะแบบวางวางอย่างเงี้ยแล้วก็เอา deck มาทับ อะไรอย่างงี้เปล่าจะได้หยิบ deck ง่ายๆ คือบางทีเราเราหยิบมามันอาจจะแบบ เขาเรียกว่าไงด้วยความที่ deck มันนาบกับ playmat อย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะหยิบมาไม่หมดไงนึกออกไหมมันอาจจะเหลือใบสองใบอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้ามีตัวรองตัวเนี้ยมาวางอ่ะ มันก็จะแบบว่า หยิบขึ้นมาได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมี sleeve ครับ sleeve สวยสวยนะสวยนะ นี่ลายสวยมากนะครับ ซองคุม sleeve นะครับอ่าใครที่แบบว่าไม่ได้ใช้ Dragon Shield อ่าใช้อยากใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ข้างในก็จะมีลายกรอบเห็นไหมมีกรอบของมันอยู่นะครับ แล้วก็มีอีกไหมเนี่ย หมดแล้วปะหมดแล้วนะครับ หมดแล้ว โอเค เฮ้ย ไม่ธรรมดา หรือถ้าแบบว่าอย่างคิดคิดแบบง่ายๆนะใส่อย่างนี้ก็ได้ นี่ แล้วก็ดีเป็นอีกชั้นหนึ่งเป็นไง โคตรเท่ บอกเลย อ่าโอเค เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะฮะ นี่เขาจะมีตัวรอง deck นะครับ แบบนี้ นี่ แล้วก็จะมีเหรียญไว้ทอยแหละหัวก้อยนะฮะ อ่า อันนี้เขาจะมีลายด้วยนะ ลายตัวต่อพันปีนะครับ เหรียญอย่างนี้หัวก้อยทาย นี่ใครเริ่มก่อนเริ่มหลังนะครับ ทุกคน เฮ้ย โอเคนะ โอเค ทีนี้ว่าเรามาลุ้นกันที่ซองแล้วครับว่ามันจะได้หกแบบหมดเลยหรือเปล่านะครับ แล้วก็สุ่มระดับเอาว่าเราจะได้ใบไหนเป็น secret ใบไหนเป็นเอ่อซูเปอร์อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ยังไม่รู้นะว่า rate ขั้นต่ำอ่ะ มันคือการ์ดอะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็นซูเปอร์นะฮะ เราจะเปิดทีละซองนะ เพราะว่าซองมันหนานะครับ โอเค มา เริ่มกันที่ซองแรก ดูความหนา ดูความหนาของการ์ดทุกคน นี่ แล้วก็เป็น normal parallel ครับ อ๋อ โอเค เป็น normal parallel มันจะคล้ายๆนี่เปล่าวะ Secret Utility ไหมที่แบบว่าขั้นต่ำก็เป็น normal parallel อะไรเงี้ย แต่ว่าโอเค เดี๋ยวเราค่อยดูไปนะครับ อันนี้น่าจะเป็นซอมบี้เปล่าวะ แบบพวกมายาคาชิอะไรอย่างเงี้ย อ่า ตัวลิงก์นะครับ อันนี้เพนดูลัมโอเค ตัวดาโกสเลเยอร์นะครับ แล้วก็ number สาม fake number ปะใช่ไหมโอเค ตัวลิงก์ตัวนี้ แล้วก็มีโอเค Advanced Ritual นะครับ แล้วก็ซูเปอร์ครับผมเป็นตัว X C ตัวใหม่นะครับ การ์ดใบนี้ครับชื่อว่า Galaxy Eyes Antimatter Dragon นะครับ วัตถุดิบจะต้องเป็น monster ที่มีเลเวลเก้า สองใบนะครับ turn ละครั้งเราสามารถอัญเชิญแบบ Exceed Galaxy Eyes Ultimator Dragon จาก Extra Deck ของเรามาบนสนามโดยใช้ Monster Exceed ที่มีวัตถุดิบ Exceed สาม ใบหรือมากกว่าที่เราควบคุมอยู่บนสนาม หนึ่ง ใบเป็นวัตถุดิบการอัญเชิญ และวัตถุดิบ Exceed ทั้งหมดของ Monster ข้างต้นจะกลายเป็นวัตถุดิบของการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ความเสียหายจากการต่อสู้ทั้งหมดที่ฝ่ายตรงข้ามจะได้รับจากการ์ดใบนี้ที่มีวัตถุดิบเป็น Exceed อยู่จะเหลือเพียงครึ่งเดียวนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สองครับเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ออกจากการ์ดใบนี้ หนึ่ง ใบ ใน turn นี้การ์ดใบนี้สามารถโจมตี monster ได้ สอง ครั้งต่อ หนึ่ง ช่วง Battle Phase จากนั้นถ้าวัตถุดิบ Exceed ที่เราถอดออกจากการ์ดใบนี้ข้างต้นเป็น monster เราสามารถส่ง monster ที่มีเผ่าเหมือนกับเผ่าของ monster ที่ถูกถอดออกจากการ์ดใบนี้ข้างต้นจาก deck หนึ่งใบลงสุสานได้นะครับ ก็คือโม่แหละ นะครับ โอเค ได้ซูเปอร์นะครับอ่าแล้วก็เป็นลิงก์คริสตัลตัวใหม่ครับผม นี่ลิงก์คริสตัลใหม่นะ ก็เป็นลิงก์สามนะครับ จะไม่เหมือนเดิมนะ ตรงที่ว่ามันทำยากขึ้นนิดนึง แต่ว่าวัตถุดิบหรือว่าเอฟเฟกต์เนี่ยจะค่อนข้างคล้ายเดิม ต่างกันหน่อยต่างกันหน่อย มันมันจะมีความต่างนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันต่างยังไงนะครับ วัตถุดิบครับจะต้องเป็น monster สองใบหรือมากกว่า โดยมี monster tuner เป็นหนึ่งในวัตถุดิบการอัญเชิญนะครับเอฟเฟกต์ที่ หนึ่งครับบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบลิงก์สำเร็จ เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster tuner ที่มีเลเวลเท่ากับหรือต่ำกว่าผลรวมเลเวลตั้งต้นของ monster ที่ถูกใช้เป็นวัตถุดิบการอัญเชิญของการ์ดใบนี้ รวมกันจาก Extra Deck ของเรา หนึ่ง ใบมาบนสนาม ในสภาพตั้งป้องกันนะครับ นี่มันจะมีความต่างอยู่ใช่ไหมคือของเดิมเนี่ยเขา special tuner จาก deck ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยจาก Extra Deck ครับไม่ได้มาจาก deck นะ จาก Extra Deck เท่านั้น แล้วก็ Effect สองเขาบอกว่าในช่วง Main Phase หรือ Battle Phase ของ turn ฝ่ายตรงข้าม เราสามารถนำการ์ดใบนี้ที่เราควบคุมอยู่บนสนามออกจากเกม อัญเชิญแบบพิเศษ Crystron Token เป็นธาตุน้ำเผ่าเครื่องจักรเลเวลหนึ่งแล้วก็ Attack Defense ศูนย์มาบนสนามของเรา สาม ใบ แล้วก็โทเค็นที่ถูกอัญเชิญมาจากเอฟเฟกต์นี้จะไม่สามารถถูกสังเวยได้ครับ จะคล้ายๆกับไอตัว มันชื่อว่าอะไรวะไอ Mega Phantom Beast อะโอไลออนเอ้ยไม่ใช่โอไลออนมันชื่อ Mega Phantom Beast อะไรอะสักอย่างที่มันเป็นเครื่องบินลิงก์สามนะครับ คล้ายๆกัน แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะมันเป็น turn ฝ่ายตรงข้ามอะเออนี่ก็คริสตรอนร่างใหม่นะฮะ ได้ super rare แล้วก็คิวปิดครับผมได้เป็นซูเปอร์นะ โอเค แล้วก็ secret ครับ เป็นตัวนี้ของไซเบิร์สนะฮะ อันนี้ผมขอไม่บอกเทคนะ เพราะว่ามันเป็นการ์ดเก่านะครับ ก็จะมีฟอยล์ทั้งหมดเนี่ยสี่ใบต่อหนึ่งซองนะครับ แล้วก็การ์ดทั้งหมดเนี่ยมี สิบ ใบต่อซองนะ อ่าได้ของ Pendulum นะครับ ไปต่อ โอเค ได้มูดากอนนะฮะ อ่าได้ตัวนี้รีมานะ สมัยก่อนแพงมากซูเปอร์ป่ะหรือ ultra นี่แหละนะครับ แมนจูก็อตนะ การ์เดียนคีเมล่าโอ้โหรีมาว่ะ เชี่ย แล้วกูที่ถือ ultra อยู่ทำไงวะเนี่ยเดสทรูโดนะครับ แล้วก็คิริน คิรินนี่น่าจะเป็นร่างใหม่นะ เออ เพราะว่าร่างเดิมไม่น่าใช่แบบนี้นะ อ่า เป็นร่างใหม่ครับ ชื่อว่า The Drago Slayer Win Unicorn P นะครับ เราสามารถสั่งใช้งาน Pendulum Effect ของการ์ดใบนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น เอฟเฟกที่ หนึ่ง ครับ ถ้าเรามีการ์ดอยู่ในช่อง Pendulum Zone ช่องอื่นของเรา เราสามารถเลือกสั่งใช้งานเอฟเฟกหนึ่งอย่างจากรายการต่อไปนี้ครับ อย่างแรกครับ อัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้มาบน Main Monster Zone นะ แล้วก็อย่างที่ สอง ครับ คือทำลายการ์ดใบนี้ และเมื่อทำเช่นนี้ อัญเชิญแบบพิเศษ Pendulum ที่มีเลเวล ห้า หรือต่ำกว่าที่อยู่บนช่อง Pendulum Zone ของเรา หนึ่งใบมาบน Main Monster Zone ได้นะฮะ ก็คือ special ตัวนี้หรือ special Pendulum ตัวอื่นที่เป็นเลเวล ห้า หรือต่ำกว่านะครับ แล้วก็ Monster Effect ครับบอกว่าเราสามารถใช้งาน Effect สอง ของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น เอฟเฟกที่ หนึ่ง ครับ ตราบที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน Monster Zone ของเรา ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถเลือกการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบ Pendulum เป็นเป้าหมายของเอฟเฟกของการ์ดได้ นอกจากนี้การ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญมาแบบ Pendulum จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ สอง ครับ ใน turn ของผู้เล่นใดก็ได้ เราสามารถเลือก monster หรือ Pendulum การ์ดที่เราควบคุมอยู่บนสนาม หนึ่ง ใบ และการ์ดที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมอยู่บนสนาม หนึ่ง ใบนำการ์ดที่เลือกนั้นกลับขึ้นมือเจ้าของได้ครับ ก็คือเลือกการ์ดของเราที่เป็น monster หรือว่า Pendulum การ์ดของเขาหรือเราเนี่ยกลับขึ้นมือได้แค่นั้นเองนะฮะ ได้หมดเลย แล้วก็ตัวพิธีกรรมครับ บี ดีกรรมตัวใหม่นะครับ ชื่อว่า End of the World Ruler นะครับ เราสามารถอัญเชิญแบบพิธีกรรมการ์ดใบนี้ด้วยการ์ด End of the World นะครับ เราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์สองและ สาม ของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้ง เอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง บอกว่าตราบที่การ์ดใบนี้อยู่บนมือหรืออยู่บนสนาม การ์ดใบนี้จะนับว่าเป็น The King of Armageddon Demise นะครับ เอฟเฟกต์สองครับ เราสามารถแสดงการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือของเราจ่าย life point ของเรา สองพัน และนำการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมจาก deck ของเรา หนึ่งใบออกจากเกมสั่งใช้งานเอฟเฟกต์เมื่อถูกสั่งใช้งานเพื่ออัญเชิญแบบพิธีกรรม monster พิธีกรรมของการ์ดที่ถูกนำออกจากเกมข้างต้น คือเหมือนประมาณว่าจ่าย สองพัน ครับ แล้วก็นำการ์ดเวทมนต์จาก deck เนี่ยออกจากเกม แล้วก็ทำการพิธีกรรมมาแหละ ก็คือ special ตัวนี้ออกมาอะไรประมาณนี้ something แล้วก็อย่างที่ สาม ครับ เราสามารถจ่าย life point ของเรา สองพัน ครับทำลายการ์ดใบอื่นที่อยู่บนสนามทั้งหมด จากนั้นการ์ดใบนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองพันเก้าร้อย ครับ อ่า End of the World นะ โอ้โห ได้ตัวนี้ซูเปอร์ครับทุกคน อันนี้ต้องเก็บนะ เพราะว่าจริงๆผมมี common อยู่ ตอนนั้นแม่งใบละร้อยห้าสิบ ตอนนี้ common น่าจะเหลือใบละห้าสิบได้มั้ง <laughs> แล้วก็ Instant Fusion ครับผม Secret นะ โอเคต่อครับ อ่านี่จะเป็นคิรินร่างแรกนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะคิรินมันจะหันคนละด้านนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดู นี่ความต่างนะคิรินมันจะตัวตัวเนี้ยจะหันเหมือนเป็นแบบลาคอสแท้ อันเนี้ยมันเป็นลาคอสแบบว่าเซนเจิ้นนะฮะ อะไรประมาณนั้น <laughs> ครูก็ไปเปรียบเทียบกับแบรนด์นะฮะ เออ โอเค คิรินดั้งร่างเดิมนะครับผม อ่า ต่อไปครับ เวทพิธีกรรม อ่า ตัวลิงก์นี้นะครับ เหมือนจะใช้กับดาก็ลิงก์ได้แต่มันใช้ไม่ได้นะทุกคน โอเค ตัว Exceed ไอไอกับดัก Exceed อันนี้เอ้ย เหมือนจะเป็น Prismatic นะครับ อ่าอันนี้กับดัก Exceed ของ Full Armor เออ แล้วก็กระต่ายครับ มีนี่แล้วก็โอเคได้ Nightmare Eye Sacrifice นะครับผม วัตถุดิบครับจะต้องเป็น monster ที่มีเผ่าต่างกันคือเผ่าปีศาจเผ่าอสูรมายา หรือเผ่าจอมเวทนะครับ เราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์หนึ่งของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้ง เอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษสำเร็จ หรือในตอนช่วงจบ Battle Phase ที่การ์ดใบนี้ทำการต่อสู้ เราสามารถนำ monster ที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมอยู่บนสนามหนึ่งใบมาสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ครับสองครับการ์ดใบนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับผลรวมของค่าพลังโจมตีของ monster ที่สวมใส่อยู่กับการ์ดใบนี้รวมกันนะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัวดั้งเดิมของมันเลย original ของมันเลยคือดูดมาเนี่ยก็เอาพลังโจมตีมาเพิ่มอะไรเงี้ยดูดบูอาสามพันตัวนี้ก็จะมี สามพัน ประมาณนั้นนะครับ โอเคได้ตัวเดิมมึงเอามาทำไมไอ้ลูกออสเนี่ยกูไม่เข้าใจนะครับอ่ะแล้วก็ Prismatic ปะไม่ใช่ลิงครับโอเคได้ของเฟอร์ไฮครับแล้วก็ Prismatic ของฟิวชั่นเป็นอะไรหกดาว แล้วก็การูล่าโอ้โหการูล่า Prismatic ครับบ้าบอจริงเชียวกำลังคิดอยู่ว่าอยากได้การูล่านะครับเออเหมือนจะขายแต่ก็ต้องเก็บมาจังหวะนี้ เออก็ดีเหมือนกันครับ <laughs> ไปไปกันอย่างรวดเร็วเลยละกันอันนี้ตัวที่มันเล่นกับแฟนทอมไนท์นะสมัยก่อน โอเคได้เทียนนะครับโอเคไดนามอนโดนะครับแล้วก็ตัว Synchro ครับ Synchro เจ็ดดาวตัวใหม่นะครับที่ออกมาใน box นี้นะชื่อว่า Hell Deep Bomber นะครับ Monster Tuner หนึ่งใบกับ Monster ที่ไม่ใช่ Tuner หนึ่งใบหรือมากกว่าคือวัตถุดิบของมันนะครับเราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์หนึ่งและสองของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่หนึ่งในช่วง main phase สองของผู้เล่นใดก็ได้เราสามารถทำลาย monster ที่หงายหน้าอยู่บนสนามมากที่สุดเท่าที่จะทำได้และเมื่อทำเช่นนี้ทำความเสียหายใส่ฝ่ายตรงข้ามจำนวนเท่ากับผลรวมของเลเวลตั้งต้นของ monster ที่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์นี้คูณสองร้อยครับแล้วก็สองครับถ้าการ์ดใบนี้ที่เราเป็นเจ้าของการ์ดถูกทำลายจากการต่อสู้หรือเอฟเฟกต์การ์ดเราสามารถเลือก monster เผ่าเครื่องจักรที่มีเลเวลห้าหรือต่ำกว่าที่อยู่ในสุสานของเราหนึ่งใบอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่เลือกนั้นมาบนสนามในสภาพตั้งป้องกันครับโอเค ได้เพนดูลัมมานิการีอ่าได้ไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็ Secret ดาโกสเลเยอร์ครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้การ์ดที่มันออกมาใหม่เนี่ย มันก็มีแค่หกใบเนาะถามว่าครบเลยไหมเออ อันนี้น่าสนใจ น่าจะครบนะ เพราะว่า อ่า นี่ก็เป็น Synchro นี้ก็ ฟิวชั่นใช่ไหม Link Exceed นะครับ แล้วก็พิธีกรรมนะ มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วเนาะหมดอ่า Pendulum เออ โทษที อ่ะ เนี่ย ก็กี่ใบอ่ะ ครบปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ ครบนะครับ box หนึ่งเนี่ย น่าจะได้พวกตัวใหม่เนี่ยครบ แต่ผมไม่รู้ว่ามันออกมาเป็นซูเปอร์หมดเลยไหม หรือว่ามันแบบสุ่มอ่ะ บาง box อาจจะมีพวกนี้เป็น secret หรือ prismatic ก็ได้นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ย มันก็จะมีการ์ดรีมาด้วยนะครับ ซองละสองใบนะ เออสองถึงสามใบอันนี้ผมไม่ไม่ไม่มั่นใจนะครับ แล้วก็ได้ prismatic อาจจะการันตีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทุกซองเนี่ยออก secret หมดนะครับ ซองไหนที่ออก prismatic ก็จะไม่มี secret นะผมคิดว่านะครับ อืม เพราะว่าถ้าไม่งั้นอ่ะ secret ต้องมีสี่ใบ แต่ว่าอันนี้เขามีแค่สามใบนะครับทุกคน อ่า ก็ประมาณนี้ครับ ในมุมผมนะ คือมองว่าแค่ accessory แล้วก็รวมถึงกล่องเนี่ย ผมมองว่าโอเคแหละ มันมันเป็นกล่องกระดาษนะ แต่ว่าผมว่าวัสดุมันค่อนข้างที่จะโอเคนะ คือหมายถึงมันดูแข็งแรงกว่าอันเก่าๆที่มันเคยทำมา คือมันหนากว่า ใช้คำนี้ดีกว่า มันหนากว่าตัวกล่องเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ แล้วก็รวมถึงอ่ากล่องใส่การ์ดแบบเนี้ย คือถามว่าใส่อะไรได้ คือถ้าถ้าเป็นการ์ดที่เขาเรียกว่าไงใส่พวก sleeve อะไรไปแล้วอะครับ มันอาจจะบรรจุไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าใส่พวกการ์ดแบบอ่ะมันจะมีของผมมันจะมีกล่องแบบใส่ของสามัญอย่างเงี้ย เอาไว้เก็บสลับของสามัญพวก side deck พวกอะไรอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปด้วย มีเข้าไปด้วยหนึ่งกล่อง ซึ่งคุณสามารถเอามาเป็นกล่องใส่ไปในกล่องนี้ได้นะ พวกของสามัญเหลือๆอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ ผมชอบ accessory ที่มันให้มานะครับ ใครได้ลายไหนก็มาอวดกันได้นะครับ อืม ถ้าชอบแบบว่าอยากได้ box ที่มันเปิดการ์ดมาแล้วได้การ์ดแพงๆหรืออะไรเงี้ยบล็อกนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะ แต่ว่าบล็อกนี้ครับมันเน้นเรื่องของการเปิดแล้วมี accessory ให้ แล้วก็รวมถึงการ์ดเนี่ย prismatic อ่ะคุณจะได้การ์ดต่างๆ มากมายนะครับที่รีออกมาแล้วก็มีลุ้นเป็น prismatic นะครับทุกคน เออผมว่าผมโอเคกับการได้การูล่านะ ก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากติดตามช่อง Phenomenal ด้วยแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ เราจะมีไลฟ์พูดคุยแบลิสนะ เพราะว่าแบลิสจะออกแล้ว ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยครับ ร้าน Modern Card ครับ ใครที่สนใจครับ อยากเปิดบล็อก Prismatic Summon นะครับ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่ร้าน Modern Card ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใน description นะครับ ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I'm the lone wolf, I be all that I go.
All four corners, I leave it on the floor. Hand held high so the people all know. Yeah, whoa. Time to run it up, let's go. Ten toes down, I'm coming, let's go. Blood, sweat, tears, I'm grinding, I go. A J Styles.